สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาบอกต่อค่ะ กางเกงตัวนี้นะคะ เอวของเขาจะอยู่ที่ สามสิบเก้า นะคะ สามสิบเก้า นิ้วค่ะ เดี๋ยวแม่นวยจะเอาเข้านะคะ ให้เหลือ ยี่สิบแปด นิ้วเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเลาะนะคะ ช่วงด้านหลังตรงนี้ออกก่อนเนาะ ตรงนี้นะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้วก็จะเอาอ่าช่วงหูตรงนี้ออกด้วย เดี๋ยวเราจะมาแกะช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้ออกนะคะ จะแกะเอาซิปตรงนี้ออกด้วยเนี่ย ตรงนี้เนาะเราก็ดึงออกได้เลย อันนี้จะเป็นซิปของเขาเนาะเอาออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พอเลาะเสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้ในลักษณะนี้เนาะ ตัวนี้จะแยกออกมาเป็นสองชิ้นนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเอวกางเกงเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตัดออกทีหลังเนาะ แล้วตรงนี้นะคะจะมา วัดนะคะ วัดจากตรงช่วงเนี้ยน่ะ ตรงขอบเลยนะคะ วัดเข้ามานะคะ อยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ให้รอบเลยนะคะ เนี่ยในลักษณะนี้แล้วทีนี้ก็จะมาตัดออกนะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัดออกแล้วเนาะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ทั้งสองชิ้นเนาะ จะเหมือนกันนะคะ ทั้งสองชิ้นเลย เดี๋ยวมาดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ จับริมผ้าเนาะ ให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็ไล่ไปเลยนะคะ แล้วก็ ขอบ ตรงนี้นะ ให้ตรงกันนะคะ ตรงนี้ มองเห็นปะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ให้ตรงกันนะ แล้วก็ ปักด้วยเข็มหมุดค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเริ่มเย็บจากขอบตรงนี้ได้เลย ยกตีนผีขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เย็บได้เลยเนาะ ตามตะเข็บนี้ได้เลย หรือถ้าใครจะพับเย็บก็ได้นะ ความจริงมันต้องพับเย็บไหมไม่พับ ประมาณนี้นะคะ ย้ำก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ออกมาเนี่ย นี่ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะที่เกินออกมาอย่างเงี้ย พับให้เสมอกับริมนี้เลย ให้ริมผ้าตรงนี้ให้เสมอกันเลยนะคะ ปล่อย แล้วก็ แล้วก็เอาซิปนะคะ ตัวเดิมเลยนะคะ เราจะมาจับวางนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็เหลือเอวอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วแล้วนะคะ ทีนี้จะมาใส่เอวเนาะ ตรงนี้นะคะ เอวอันเดิมของเขาเนาะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นวยจะลองใส่ดูก่อนเนาะ ใส่ดูแล้วเราค่อยมาตัดออกก็ได้ทีหลัง ถ้ายังไม่ชัวร์นะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นเอวอันเก่าของเขานะคะ เราจะสอดเลยเนาะ ตรงนี้จะมุมที่อยู่ทางเอ่อ ขวามือเนาะ ขวามือของกางเกงเนาะ ปลดซิปลงมาก่อนเนาะ ซิปตรงนี้นะคะ แล้วก็สวมตรงเนี้ยลงเข้าไปได้เลย สวมลงไปนะ ตรงนี้นะ เราไม่ต้องเข้าไปลึกก็ได้ เราเข้าแค่ประมาณครึ่งหนึ่งอะใส่ลงไปเลยนะคะ หรือถ้าใครจะใส่ดันไปให้สุดนี้เลยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นวยจะใส่อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็ติดด้วยเข็มหมุดเนาะ ทำให้รอบกันก่อน แล้วค่อยมาเย็บ แล้วค่อยมาตัดออกนะ ตรงนี้แล้วแต่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ เคล็ดลับดีๆนะคะ ปักเข้าไป ปักด้วยเข็มหมุดนะคะ ตรงนี้ ปักไปให้รอบก่อนนะคะ แล้วก็เย็บตรงช่วงที่ อ่า แม่เดือยได้ตัดออกเนาะตรงเนี้ย เสร็จแล้วทีนี้ จับ ครอบเลยค่ะ อ่า จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ สำหรับ มือใหม่เนาะ ให้เขาอ่าอยู่ช่วง เสมอกันตรงเนี้ย แล้วก็ปักเข็มหมุดไว้ก่อนเนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย วางลงนะ ย้ำด้วยนะนิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ มา ดึงเข็มหมุดออกก่อน เปิดมา ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวย้ำสักนิดนึง อืม ได้อย่างนี้เสร็จแล้วหมุนหมุนผ้า ตรงนี้จะเป็นช่วงเอวนะคะ ดันเนาะ เปิด ตรงนี้นะคะ ทีนี้เย็บได้เลย จะเย็บเนาะแม่นวยจะเอาเกณฑ์ตรงนี้นะคะ เอาริมผ้าตรงเนี้ย ให้เสมอกับริมผ้านี้เลย เนาะแล้วก็เย็บเย็บเย็บ ง่ายนะ ใส่ให้มันเป็นแพ็คคู่เนาะตรงนี้เนี่ย สอดเข้าไปด้านใน ตรงนี้นะคะ แล้วก็เย็บเลย ตรงนี้นะคะมันเลยออกมาเราจับย่นลงมานะคะให้เขาเท่ากันตรงนี้นะคะ แล้วก็เย็บได้เลย วัดกันดูนะคะ ยี่สิบแปดเนาะ นะ จับนะคะ จุดนี้มาจุดนี้อ่า สิบสี่พอดีเนาะตรงนี้ก็จะเป็นสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบแปดนิ้วนะคะพอดีเลย พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดให้ด้วย อ่าตรงด้านบนตรงนี้เดี๋ยวแม่นวยจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความสวยงามเนาะแล้วก็จะเป็นอ่าช่วงเป้านะคะที่ เราได้จัดการเย็บใหม่เนาะตรงเนี้ยเราจะมาทับคิ้วทับคิ้วนะคะตรงนี้ ผ้าเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะ จับ วาง เนี่ยตรงเนี้ย ให้ชิดกับมุมนี้เลย เนี่ยให้มันตกร่องพอดีเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเอาเอวกางเกงเข้านะคะที่อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วเนาะ ตรงจาก สามสิบเก้า นิ้วนะคะให้เหลือ ยี่สิบแปด นิ้วค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ